โอเค สวัสดีครับ touring biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงาน Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของ ไบเกอร์เรียกว่าคู่หนุ่มสาว ชาวประเทศอุบลราชธานี นี่เลย รถคันใหม่กริบๆนะครับ ปี 2023 รับปุ๊บ ส่งมาปั๊บ แล้วก็นัดหมายกันมานะครับ เพื่อที่จะมาขี่กลับในวันนี้นะครับ กลับประเทศอุบลราชธานี นี่เลย ดูเต็มๆก่อน เท่มาก แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสีขาวแล้วมันมีเป็นขาวปีสีกราฟิกปี 2023 นะครับ ที่มาพร้อมตัว ลายกราฟิก แล้วลายกราฟิกก็จะเป็นลายดำนะ มันก็จะไปเข้ากับชุดแต่งสีดำ ที่ลูกค้าเขาเลือกนะครับ ชุดปี๊บ3ใบ Panther นี่เลย ดูรอบคันก่อน บนจะเป็นปี๊บบนเนี่ยจะเป็น 65 ลิตรนะครับ แล้วก็ปี๊บข้างจะเป็นแบบหลบท่อ นะครับ พร้อมกับชุด การ์ดกันไอเสีย ตามแบบฉบับ สำหรับคันนี้เราจับอะไรยัดใส่เข้าไปบ้างไล่เรียงกันอย่างเร็วนิดนึงครับ พี่ก้องพี่เกเอง นะอย่างแรกก่อนเลยในส่วนของชุดหน้า นะครับชุดหน้าตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดงานของ SRC นะครับเป็นเราเรียกว่าการ์ดไฟหน้านะครับแต่ภาษาอังกฤษก็คือ Headlight Guard นั่นเองเป็นงานของ SRC เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็SRC เนี่ยเวลาเราจะถอดทำความสะอาดสามารถที่จะดึงหมุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดึงหมุดตรงนี้ออกมานะครับ แต่ต้องออกแรงนิดนึงช่วงแรกๆนะออกแรงนิดนึงดึงออกมาแล้วก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะครับ แต่ขาของเขาจะเป็นขาส่วนบนเนี่ยก็จะยึดน็อตอย่างดี แล้วก็จะมีขาส่วนล่างจะยึดด้านล่างนี้ นะครับ ชุดไฟลูกค้าเลือกเป็นเปียนะครับ2รุ่นด้วยกัน2ชุดด้วยกันนะครับ ชุดบนเนี่ยจะเป็นเปียมองด้านหน้ามองด้านหน้าจะได้เห็นเพราะว่าเราใส่การ์ดนะจะเป็นเปียรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น LPW 530 นะครับตัว LPW 530 ก็จะเป็นชุดไฟที่มีขาวมีโคมขาวกับเหลืองในตัวนะครับไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไรเลยเขามีฟังก์ชันมาให้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวแก๊ปการ์ดเนี่ยจะให้มาด้วยแต่ไม่รวมแก๊ปนะตัวแก๊ปตัวนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับเหตุผลที่เขาเลือกใช้แก๊ปเนี่ยเพื่อที่ว่าไม่ต้องการให้แสงเนี่ยมันขึ้นข้างบนนะครับตัดแสง เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เพื่อนร่วมทางในการขับขี่ขับสวนมาหรือเพื่อนที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวแก๊ปตัวนี้เข้ามาดูใกล้ๆครับตัวแก๊ป นี่ฮะ ทำลองดูไล่เรียงนิดนึงปึ๊บ นะครับแล้วก็ชุดล่างจะเป็น LP 270นะครับตัว LP 270เป็นแสงขาวนะครับแบบเรียกว่าให้ความส่องสว่างแบบพุ่งตรงนะครับเราติดให้ที่ตัว ชุดบังโคลนเนี่ยนะครับพร้อมกับอะแดปเตอร์ยึดชุดบังโคลนนะครับติดให้ตรงชุดบังโคลนเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการให้แสงสว่างเนี่ยมัน เลี้ยวไปตามกับหน้าแฮนด์นะครับที่เราเลี้ยวเวลาเราเลี้ยวรถ นี่เลย ในส่วนของการ์ดไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับการ์ดหม้อน้ำก็เป็นงานของ SRC แตรโบ๊ทติดตั้งเรียบร้อย ถัดมาครับด้านนี้ นะครับเนื่องจากว่าต้องการเป็นทรงออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็จะได้เป็นตัว crash bar ที่จะเรียบเข้ากับตัวรถนะครับ กระเป๋าตัวนี้เป็นงานของ GV นะครับกระเป๋าเป็นเรียกว่ากระเป๋า big scooter ถ้าศัพท์ของ GV เรียกว่า Tunnel Bag นะครับ ตัวบาร์เข้ามาดูใกล้ ตัวบาร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น smart bar อลูมิเนียมนะครับเป็นแกนอลูมิเนียมแล้วก็มาพร้อมขายึดตรงรุ่นของ XADV เป็นงานของ Panther ติดบาร์แล้วติดตั้งสวิตช์ hub นะครับในการเลือกใช้แตรนะครับแล้วก็ ที่ชาร์จ USB สวิตช์ของตัว LPW 530 จะเป็นสวิตช์ตัวนี้ที่ให้มาด้วยเป็นอลูมิเนียม CNC Premium Premium แบบนี้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ของตัวเปีย LP 270 ให้ตรงนี้ชุดนี้ ปึ๊บเดี๋ยวเราลองดูเสียงกันนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เอากุญแจอยู่ที่ลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงถ้างั้น ชุด rack ข้างนะครับ rack ข้างจะเป็น rack ข้างดูใกล้ๆนี้ นะครับ rack ข้างจะเป็น rack ข้างงานของ Panther นี่ครับ ติดตั้งกับตัว rack ท้ายงานของ Panther เรียบร้อยเลยนะครับ rack ท้ายตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Panther นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่จะมีชิ้นงานที่เราเรียกว่าปิดฝาตัวนี้ฝาบนเนี่ยนะครับปิดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว rack ท้ายเนี่ยจะทำให้แฟลตหรือว่าเตี้ยลงกว่าเวอร์ชันก่อนนะครับติดตั้งบนปี๊บบน 65 ลิตรปลอกพิงใส่เรียบร้อยดูด้านหลังนิดนึงครับ ตัวชุดค้ำแล้วก็ rack ตัวนี้ จะมี plate มาด้วยซึ่ง plate ตัวนี้นะครับ plate ตัวนี้สามารถที่จะยึดกระถาดสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นถาดแล้วก็ยึดตัวปี๊บของตัว Panther 65 ลิตรได้เลยแบบนี้ นะครับก็เวลาล็อก นะครับก็จะดูเรียบร้อยตัวค้ำหลังตัวนี้เราทำพิเศษให้นะครับตัวค้ำหลังตัวนี้เนี่ยทำเรียกว่าหนาแล้วก็ใหญ่กว่าปกตินะครับเพื่อที่ว่าจะได้รับน้ำหนักของตัว ปี๊บได้อย่างดีเพราะว่าคันนี้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะต้องบรรทุกหนักเลยแหละนะครับในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ rack ท้าย rack ข้างนะครับยึดอยู่บน rack ท้ายก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลย นะครับตีนเป็ดก็ถือเป็นของใช้จำเป็นที่ขาดไม่ได้ งานของ SRC เช่นกัน โอเคอ่ะสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตทั้งหมดที่เกริ่นไปนะครับอย่างเร็วเซตนี้พอเดี๋ยวลูกค้าต้องรีบขับขี่กลับประเทศอุบลราชธานีเดี๋ยวจะใส่ราคาทุกรายการนะครับไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ